COIN NEWS MOON ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น Subscriber ไปกันเลย
Scott Minerd แห่ง Google นะครับ คนนี้ก็บอกว่าเสียดายมากเลย ซื้อชิบะไม่ทันตกรอบ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ อัปเดตเรื่องเกี่ยวกับสภาพของชิบะในตอนนี้ สภาพของตลาดเป็นยังไงนะครับ แล้วก็นักลงทุนรายใหญ่รู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะมูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับชิบะอีกรอบนะครับ แต่เป็นเรื่องมุมของวาฬนะครับ ก็คือองค์กรของ Google นะครับ เดี๋ยวเราอธิบายไปทีละขั้นตอนและเรื่องของราคาของ Shiba Inu ก่อน Shiba Inu ตอนนี้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ราคาย้อนหลังไปตอนที่ราคามันร่วงนะครับ ประมาณ สองสี่ นะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองสี่ ก็ราคาปรับลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับบนพื้นที่นะครับ ที่ราคาที่สูงที่สุดนั่นเอง ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าคนที่ถือ Shiba Inu ตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ ก็ มี ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ถือเหรียญ Shiba Inu ก็มีกำไรอยู่นะตอนนี้นะครับ ฉะนั้นข้อมูลจาก Into the Block นะครับ บอกว่าตอนนี้ตลาดถือว่า มีการซื้อเกินนะครับ หรือมีการซื้ออย่างคับคั่งมากขึ้นนะครับ เมื่อมูลค่าของจำนวนกำไรนะครับ เกินประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตลาดตอนนี้อยู่สภาวะความโลภนะครับ ไม่ใช่ความกลัว ฉะนั้นตามประวัติขั้นตอนในการ ซื้อขายชิบะทั้งหมดเนี่ย เหตุผลหลักๆที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของราคานะครับ ที่ทำให้เราเห็นความเชื่อมโยงว่าข้อเท็จจริงว่า คู่ คนส่วนใหญ่เนี่ยกำลังมองหานะครับ ที่จะทำกำไรสูงที่สุดนะครับ และมีการปรับตัวขึ้นไปทีละน้อยนะครับ เมื่อราคาเนี่ยมันขึ้นมาถึง สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามสิบ เนี่ยประมาณนี้นะครับ คนก็พยายามที่จะซื้อ ขึ้นแล้วก็ขาย ซื้อขึ้นแล้วก็ขายจนราคาเนี่ยมันอยู่มีนระหว่างนะครับ สองเจ็ด ถึง สองเก้า นะครับ เราก็จะเห็นว่า สองเจ็ด ถึง สองเก้า ดอลลาร์นะครับ ลองไปเทียบราคาเอาดูนะนะครับ ก็จะมีจุดแล้วจะ จุดเราก็ อ่าศูนย์เราก็จุดสี่ตัวนะครับ ศูนย์สี่ตัวเนี่ยเราก็ สองเจ็ด ถึง สองเก้า ก็เป็นราคาที่คนกำลังเก็งกำไรอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ แต่คนที่เข้ามาเก็งเข้ามาซื้อเข้ามาขายก็จะได้กำไรนะครับ ไปตลอดเลย นั้น Shiba Inu มีแนวโน้มประมาณนี้นะครับ และเขาก็ยังบอกว่าตอนนี้คนถือเยอะ มากๆเลย เราก็หวังที่จะรวยกับ Shiba Inu นั่นเอง ก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับ มีคนหนึ่งนะครับ ชื่อ Scott Minerd นะครับ แห่ง Guggenheim นะครับ Guggenheim นะครับ เขาก็งงกับ Shiba Inu ว่าทำไมราคามันพุ่งขนาดนี้ เขาซื้อไม่ทันนะครับ คนนี้เคยทำประวัติเสียนะครับ ตรงที่ว่าไปเดาว่า ราคาบิตคอยน์จะถึงหมื่นดอลลาร์นะครับ เหลือลดลงเหลือแค่ประมาณหมื่น หมื่นห้าดอลลาร์ หลังจากที่ราคาบิตคอยน์ลดลงมาเหลือ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์กว่าๆนะครับ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ เขาก็เดาไปว่าบิตคอยน์มันต้องลงมาถึงหมื่นถึงหมื่นห้าดอลลาร์แน่นอน แล้วเขาจะซื้อ ผลปรากฏว่าครั้งนี้นะครับ เขาก็คิดว่า Shiba Inu เนี่ยราคาไม่น่าจะไปกว่านี้แล้ว เขาก็ประมาทไป เขาบอกเสียดายมากๆในการซื้อ Shiba Inu ครั้ง และจากการรายงานข่าวนะครับ ก็บอกอย่างนี้นะ ผู้บริหารของบริษัทการลงทุนมูลค่า สามร้อยยี่สิบห้าพันล้านดอลลาร์ ก็หวังว่าเขาจะลงทุนในแสนชิบะนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ หรือเดือนมีนาคม หากคุณลงทุนในประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ในชิบะคอยนะครับ คุณจะจะมีเงินประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ในวันนี้ และเขาก็หวังว่าเขาเนี่ยจะ ลงทุนนะครับ หนึ่งแสนเท่านั้นเองนะครับ เพื่อจะทำให้ ราคาของชิบะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณนั่นเอง ฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่า Minerd เนี่ยรู้สึกงุนงงนะ การเพิ่มขึ้นของชิบะโดยทำให้เขาเนี่ยพลาดการซื้อไปตั้งแต่แรกนะครับ เพิ่งมาซื้อตอนที่ราคาพุ่งตอน สามร้อยสิบ ดอลลาร์นะ สามร้อย กว่าดอลลาร์ที่ราคาพุ่งกันนะนะครับ ที่ขึ้นมาถึง สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามสิบ นะ เขาขึ้นมาลงทุนประมาณตรงนั้นแหละ เสียดายมากๆ เขาก็บอกประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่จะลงทุนในชิบะ ถ้าเกิดจะเข้าตอนนี้ผมบอกว่าทันไหมทันนะครับ แต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคุณอาจจะ ช้าไปบ้างนะครับ และก็การลงทุนเนี่ย อาจจะต้องใช้ระยะเวลา มากพอสมควรที่คุณจะเก็บพอร์ตการลงทุนตัวนี้ให้มันมันงอกเงยแล้วก็เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ก็สรุปข้อความประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ Shiba Inu นะครับ แล้วก็คุณก็มานั่งลุ้นกันว่า Shiba Inu ที่คุณลงทุนอยู่ มันจะไปถึงไหนนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะ ติดตามกันทั้ง สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่มเฉพาะนะครับ ที่เป็นกลุ่ม Shiba Inu ก็ลองเข้ามาได้ แล้วเราจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ แนะนำให้ทักมาที่เพจนะครับ สำหรับวันนี้เราหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ